สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับ ก็ จะพาท่านผู้ชมนะครับ มารับเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเมื่อเช้านะครับผม Carlive Chain นะครับผม ซึ่งเมื่อเช้านี้ผมมีที่ สิบ ล้านเหรียญ ไอ โอ วี นะครับ ตอนนี้นะครับผมได้แก้ไขใหม่นะครับ มีมูลค่าพันล้าน ไอ โอ วี นะครับ ก็ราคาก็อย่างที่เห็นนะครับห้าล้านเจ็ดนะครับท่านผู้ชม วิธีการนะครับท่านผู้ชม ไม่ยากเลยนะครับ ก็เหมือนทำเหมือนเมื่อเช้าเลยนะครับ แต่ว่ามันมีเทคนิคอยู่นะครับ ก่อนจะเข้าไปทำนะครับ ท่านผู้ชมใหม่นะครับ ช่วยกดติดตามครับผมกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมโอเคครับ ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมมาที่เพจนี้นะครับ เป็นเพจของผมเองนะครับ ผมได้ โพสต์นะครับ ไว้ในเพจนะครับ ตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก airdrop หนึ่งนะครับผมผมโพสต์ไว้ก็ มันจะมี contract address นะครับผมอยู่ที่แสดงความคิดเห็นนะครับ ก็ไป copy มานะครับท่านผู้ชม ซึ่งถ้าท่านผู้ชมดู ดูคลิปของผมนะตอนนี้นะครับผมมัน copy ไม่ได้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ copy ไม่ได้เลยนะครับ มันต้องพิมพ์ทีละตัว ซึ่งมันทำให้ช้านะครับ ก็ไป copy ที่ เพจของผมนะครับ เพจนี้ Forex and Robot Trade นะครับผม แล้วก็รบกวนช่วยติดตามให้หน่อยนะครับผม อ่า จากนั้นนะครับ Copy Account มานะครับ เข้ามาที่แอป Trust Wallet นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ก็ไปมาหน้าต่างนี้ไปที่ Wallet นะครับ ไปที่สองขีดด้านบนนะครับ แล้วก็กดแช่ครับ แล้วกดวางนะครับ กดเพจนะครับ ไปที่ Custom Token นะครับ กดเข้าไปหนึ่งที จากนั้นก็กดแช่ contract address นะครับผม แล้วก็กดเพจ อ่า contract address ไปนะครับ ที่ก๊อปมานะครับ Network นี้ก็เป็นเครือข่าย Ethereum นะครับ เป็นระบบอ่า อี อาร์ ซี ยี่สิบ ของ Blockchain Ethereum นะครับ ชื่อครับพิมพ์เลยครับ ตามผมเลยนะครับ เว้นวรรคนะครับ สัญลักษณ์ตัวใหญ่นะครับ I O V นะครับ ไอตัวนี้ครับสำคัญครับเทคนิคนะครับ เมื่อเช้านี้ผมได้ใส่ไปสองนะครับ แล้วก็ผมได้เหรียญมาสิบ สิบล้านสิบล้านเหรียญนะครับ พอดี มีน้องคนหนึ่งนะครับ อ่า เข้ามาคอมเมนต์นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เขาได้ เปลี่ยนนะครับจากสองเป็นหนึ่งนะครับ ด้วยความบังเอิญหรือด้วยความจงใจอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เขาเปลี่ยนเป็นหนึ่งครับ เขาได้มาร้อยล้านนะครับผม แต่ว่าผมอ่า เปลี่ยนเป็นศูนย์ครับผม เปลี่ยนใหม่นะ เพื่อที่จะได้เหรียญเยอะขึ้นนะครับ จากนั้นก็กดข้างบนนะครับผมโดน โดนข้างบนนะครับผม สีน้ำเงินนะ กดไปเลยหนึ่งที ก็นี่ครับท่านผู้ชม ก็อย่างที่เห็นนะครับผมพันล้านครับพันล้านเหรียญ ไอ โอ วี นะครับผม ก็มูลค่าตอนนี้มันขึ้นมาหน่อยนึงนะครับเอ้ยไม่ใช่ขึ้นดิ มันลงมาหน่อยนึงนะครับ ซึ่งเมื่อเช้านะครับ มันมันอยู่ที่ แปดล้านนะครับแปดล้านบาทนะครับ กดไปดูที่กราฟข้างบนขวานะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เมื่อเช้านี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทนะครับ ตอนนี้ราคาลงมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด บาทนะครับ อันนี้ไปที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ มันลงมาแล้วก็เหมือนกับ จะขึ้นอีกนะครับ ท่านผู้ชม ตรงนี้ก็สามารถดูที่วิวข้างล่างสุดนะครับ on Coin Market Cap นะครับผม ก็เป็นเว็บเทรดหนึ่งนะครับ ของไม่แน่ใจว่าของอเมริกาหรือเปล่านะ คอย นี่ครับ ราคาก็ขึ้นตามนี้นะครับ อันนี้เป็น ดอลลาร์นะครับ หนึ่งเหรียญนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดสี่ ดอลลาร์นะครับ เห็นไหมครับ ครับ กราฟ โอเคครับ ท่านผู้ชม ย้อนกลับไปครับผม ก็อย่างที่เห็นครับ เหรียญผมก็สะสมไว้เริ่มเยอะแล้วเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเป็น AirDrop ที่ยังไม่ได้เข้าเว็บเทรดนะครับ มันยังไม่มีมูลค่านะ ก็มีตัวเดียวนี้แหละที่มีมูลค่านะครับผม ซึ่ง อ่า จะจริงหรือเท็จ อันนี้ อันนี้ผมตอบให้ไม่ได้นะครับ ว่ามันได้จริงหรือเปล่า แต่ว่าเหรียญที่มันอยู่ในกระเป๋ากระเป๋าของผมเนี่ยมันมีแล้วนะครับผม หนึ่งพันล้านนะครับผม หนึ่งพันล้านนะครับ ส่วนจะโอนออกได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ดูก่อนนะครับผม ว่า มันโอนได้หรือไม่ได้นะ แต่ว่าผมเคยดูผ่านๆนะครับ เหมือนกับฝรั่งมันเคย โอนไปในเว็บเทรดอยู่นะครับผม แต่ไม่แน่ใจเป็นเว็บเทรดอะไร ดูผ่านๆหูผ่านๆตาอยู่นะ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม แค่นี้ก็อุ่นใจแล้วครับ ได้มาแบบหมูๆเลยครับ ห้าล้านเจ็ดนะครับ ถ้าโอนออกเข้าไปในเว็บเทรดได้นะ โอ้โห ก็ คงแบบสุดๆเลยครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ เอออย่าลืมกดติดตามเพจนี้ด้วยนะครับผม ผมมีอะไรก็จะพยายามมาลงไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เพจเอ่อ Forex หุ้น Forex and Robot Trade นะครับ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมมาแล้วครับผมไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย